แสดงแกล้งทำว่าไม่หวั่นไหว
ทำไมคุณนินไม่อธิบายให้คุณปาเข้าใจล่ะคะว่าเธอเข้าใจผิด
ใครจะเข้าใจไงก็ไม่สำคัญหรอกครับ
สำคัญสิคะ วิรู้นะคะ ว่าคุณนินรู้สึกยังไงกับคุณปา ทำไมไม่บอกให้เธอรู้ล่ะคะ
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรนะครับ ถ้าเป็นความรู้สึกของฝ่ายเดียว ปารวีเขาอาจจะไม่อยากรับรู้ก็ได้ครับ
คุณนินรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นความรู้สึกฝ่ายเดียว วิเป็นผู้หญิงด้วยกันวิดูออกค่ะ
คุณวิอาจจะดูผิดก็ได้ครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย มันตรงกันข้ามกับที่คุณพูด และผมก็เชื่อในสิ่งที่ผมเห็นครับ
แต่ว่า
ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เรื่องมันจบไปแล้ว แล้วผมก็คิดว่า ผมได้เลือกทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนแล้วครับ คงจะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปรั้งปารวีเขาไว้ คุณวิไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องแม่นะครับ ผมรู้ว่าผมควรจะทำยังไง แล้วคุณวิก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับผม ผมอยากที่จะให้เราเก็บความรู้สึกดีๆอันนี้ไว้นะครับ
คุณแม่คะ วิบอกตรงๆเลยนะคะ เรื่องระหว่างวิกับคุณนินน่ะ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนไปมากกว่านี้ คุณนินเขามีใครในใจแล้วค่ะ แล้วคนนั้นก็ไม่ใช่วิค่ะ
วิแน่ใจนะลูก
ยิ่งกว่ามั่นใจค่ะคุณแม่ และวิก็จะไม่เปลี่ยนความรู้สึกเพื่อใครทั้งนั้น ชีวิตวิขอเลือกเองค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่คงไม่อยากให้วิทุกข์เพราะถูกคลุมถุงชนหรอกนะคะ
ในเมื่อลูกยืนยันอย่างนั้น แม่ก็จะไม่บังคับแล้วลูก แม่ตามใจวินะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ พี่นิไปไหนมาคะ
พี่ไปหาคุณปามันอะ ทุกอย่างเนี่ย เป็นอย่างที่เราพูดจริงๆนะ พี่คงต้องไปฝรั่งเศสคนเดียวแล้วล่ะ
ระหว่างเราฉันนั้นรู้มันคงเป็นไปไม่ได้ระหว่างเราฉันนั้นรู้ระหว่างเราฉันเข้าใจโลกความจริงมันรุนแรงเกินกว่าใครจะรับไว้ฉันนั้นรู้ฉันนั้นรู้ว่าตัวฉันต้องห้ามใจไม่ได้ทิ้งเธอให้ยืนอยู่บนทางอันแสนไกล แต่ฉันยังคงเก็บเธอเอาไว้ อยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันข้างในโลกความจริงเป็นเช่นไรฉันไม่รู้ไม่สนใจอยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันเรื่อยไป จะเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้ ในจินตนาการ
แหวนวงนี้เนี่ยนะครับผมประมูลมาให้คนพิเศษของผมเท่านั้นครับ ก็คือคนนี้ครับ นี่
ทำอะไรอันนี้
จะขัดขืนถือว่าอยากจะโดนเขาที่แล้วฮะ อยู่เฉยๆนะ
เข้าใจ
อยู่เฉยๆนะ นี่ ไง
กันสักเพียงไหนเราก็คงจะต้องยอมปล่อยให้มันต้องเป็นไปไม่ได้ทิ้งเธอให้ยืนอยู่บนทาง
เก็บแหวนผมไว้ให้ดีๆนะ อย่าเอาไปไหนเด็ดขาดผมจะมาเอาคืนแล้วห้ามเอาไปจำนำเด็ดขาดเลยนะ
อย่างกับฉันอยากจะได้นะไง
ก็ไม่รู้แหละคุณต้องเก็บแหวนผมให้ดีๆด้วยถ้าเกิดแหวนผมหายแล้วก็คุณต้องรับผิดชอบด้วยการมาเป็นเจ้าสาวผม
จริง เป็นเช่นไรฉันไม่รู้ไม่สนใจอยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันเรื่อยไป จะเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้ ในจินตนาการ อยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันข้างในโลกความจริงเป็นเช่นไรฉันไม่รู้ไม่สนใจอยู่ในจิ นตนาการอยู่ในฝันฉันเรื่อยไป จะเก็บเรื่องราวของเราเอา
ก็เป็นอันว่า เรื่องราวก็คงจบลงเพียงแค่นี้
จินตนาการอยู่ในฝันฉันข้างใน
ผมจะรีบจัดการหย่าให้เร็วที่สุด
วันพรุ่งนี้เป็นเช่นไร
แล้วคุณก็จะได้มีอิสระ
ฉันไม่รู้ไม่สนใจอยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันเรื่อยไป จะเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้ ในจินตนาการ
คนไม่เก่งที่ทำแข็งแรงฝืนใจทนสู้แสดงแกล้งทำว่าไม่หวั่นไหว คนขี้ขลาดที่กลัวแสนกลัวต้องคอยปกปิดความจริงซ่อนงำทุกสิ่งเก็บไว้ นี่คือฉัน เอง คนที่อาจจะดูเฉยเมยไม่เคยรักใคร ทั้งที่ภายในใจนั้นช่างว่างเปล่า เหงา